ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ รีบไปเร็ว ได้แบบนี้เนี่ยมันต้องโดน ตำรา
บิ๊กมัม
นัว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 ดิ โอ้โอ้กูไปแล้วแม่งเปิดเผาวีซี ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการล่อเหยื่อขึ้นมาบนฝั่งก่อน ถ้าผมเลือกที่จะสู้กับเผ่าเงือกในน้ำเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โง่มากๆ แล้วก็เปิดเผ่า แล้วก็เรียบร้อย ได้มาหมื่น อ้าว อยู่ดีๆก็โดนด่าเป็นหมาเฉยเลย ด่าผมว่าหมาเสร็จแล้วก็มาไล่ผม เอ้า อะไรวะ ซึ่งแน่นอนฮะว่าผมก็
ไม่ออกไปหรอก
แล้วหลังจากนั้นภารกิจตามติดชีวิตโรคเอ๋อก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วมันก็บอกให้ผมเนี่ยเป็นหมาต่อไป อ่า คือถ้าเกิดว่าผมเป็นหมาจริงๆเนี่ย สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยคือ กัดไอ้นี่ให้มันเป็นพิษสุนัขบ้า หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตามติดชีวิตมันแบบเงาตามตัวเลยนะ ขนาดมันซื้อเรือโถขี้เนี่ยผมก็ยังจะไปกับมันเลยนะ ผจญภัยขอให้มีเพื่อน อ่ะ เพื่อนเพื่อนไปไหนกันล่ะ เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดิ สุดท้ายเนี่ยมันก็ยอมแพ้แล้วก็หนีไปโลกสามนะ นิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าอย่าไปด่าคนอื่นว่าหมา ไม่งั้นถ้าเขาเป็นหมาจริงๆเนี่ยเขาอาจจะมากัดคุณจนเป็นโรคพิษสุนัขบ้าก็ได้